มาร่วมอนุรักษ์ทะเลไทย ผนึกพลังชุมชนสู่การสร้างอาชีพที่เข้มแข็งและยั่งยืนไปกับเรา SOS Save Our Seas ได้ในทุกสัปดาห์ สัปดาห์นี้พบกับคืนความสมบูรณ์ของทะเลด้วย Seaco Incubator นวัตกรรมธนาคารสัตว์น้ำระบบอัตโนมัติ ที่สามารถพาลูกปูม้ากลับคืนสู่ทะเลไปมากกว่า เจ็ดพันเก้าร้อย ล้านตัวแล้วค่ะ ทำได้อย่างไรต้องติดตาม SOS Save Our Seas พามารู้จักกับกลุ่มคนเล็กๆ ที่มีหัวใจใหญ่เป็นต้นทุนในการเฝ้าสังเกตทรัพยากรทางทะเล ที่ผ่านมาชาวประมงเคยจับปูม้าได้ปริมาณน้อย ผลกระทบที่ตามมาก็คือ รายได้ลดน้อยลง นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นว่า เราต้องหาทางช่วยฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำกลับคืนมา เพราะนี่เป็นแหล่งรายได้หลักของครอบครัวชาวประมงพื้นบ้านค่ะ ความตั้งใจเหล่านี้ทำให้ทีมชุมชนสัมพันธ์ สำนักบริหารความยั่งยืนและธรรมาภิบาล เครือเจริญโภคภัณฑ์ที่เข้ามาสัมผัสวิถีชีวิต และเห็นความต้องการของคนในชุมชน จึงนำ Seaco Incubator นวัตกรรมธนาคารสัตว์น้ำระบบอัตโนมัติให้กับชุมชน เพื่อใช้ในการเพาะขยายพันธุ์ปู เพื่อปล่อยกลับคืนสู่ทะเลค่ะ นี่เป็นบรรยากาศของชาวประมงค่ะ ออกทะเลกันตั้งแต่เช้าตรู่ ชาวประมงพื้นบ้านที่นี่ยังบอกกับเราด้วยค่ะว่า จับปูม้าได้มากขึ้น ทำให้ใช้เวลาในทะเลน้อยลง
เมื่อก่อนจะใช้เวลานาน แต่หลังจากที่มีธนาคารปูม้าจะจะใช้เวลานิดหน่อย ปริมาณปูจะเพิ่มขึ้น แล้วก็ทำงานน้อยลง เวลาว่างก็จะได้ทำอย่างอื่นต่อ
ชาวประมงพื้นบ้านที่นี่ใช้เวลาในทะเลเพียง สองถึงสาม ชั่วโมงก็ได้ขึ้นฝั่งค่ะ มีเวลาเย็บอวนปู อวนปลาทู และพักผ่อนมากขึ้นด้วยค่ะ ที่สำคัญปริมาณปูม้าที่เพิ่มขึ้นก็มาจากการทำงานร่วมกันระหว่างชาวประมงพื้นบ้าน และทีมชุมชนสัมพันธ์ สำนักบริหารความยั่งยืนและธรรมาภิบาล เครือเจริญโภคภัณฑ์ค่ะ
ส่วนระบบของเราก็คือว่าพอชุมชนได้แม่ปูมาแล้วเนี่ยเราใช้วิธีการขัดไข่ครับแล้วทีนี้เราก็จะคืนตัวแม่ปูให้กับชุมชนไปเลยคืนให้กับชาวบ้านไปเลยเพราะฉะนั้นน้ำหนักที่หายไปมันเป็นแค่น้ำหนักของไข่แต่ไม่ใช่น้ำหนักของเนื้อปูนะครับส่วนระบบนี้ก็คือมีหน้าที่ในการ อนุบาลไข่ปูให้ฟักกลายเป็นตัวอ่อนนะครับแล้วก็ด้วยความที่ระบบมันเป็นระบบอัตโนมัตินะครับชุมชนก็จะลดภาระในการดูแลเพราะว่าแค่กดสวิตช์ให้ออนหลังจากนั้นระบบก็จะทำงานเองชุมชนก็มีหน้าที่แค่เอาปูที่ฟักออกมาเป็นตัวแล้วเนี่ยไปปล่อยในทะเลครับอันนี้คือระบบที่มันทำงานแบบอัตโนมัติที่นี่เรามีการ record ข้อมูลมีการปล่อย ตัวอ่อนปูไปหลายล้านตัวแล้วครับจากที่นี่นะครับก็จะมี ชุมชนเนี่ยสะท้อนกลับมาว่าเวลาเขาเดินตามชายหาดเขาจะเจอลูกปูเนี่ยเข้ามาว่ายเล่นบริเวณริมชายหาดเยอะมากขึ้นซึ่งต่างจากเมื่อก่อนนะครับ
ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ยังเป็นที่ประชุมและติดตามผลปูม้าที่ชาวบ้านช่วยกันอนุรักษ์ ชาวประมงยังได้แลกเปลี่ยนข้อมูลในพื้นที่เพื่อให้การอนุรักษ์เกิดความยั่งยืนในชุมชนด้วยค่ะ
จากความสำเร็จนี้ช่วยลดระยะเวลาในการทำงานของชุมชน ลดการสูญเสียทางด้านของเศรษฐกิจและการประหยัดพลังงาน ปัจจุบันทุกชุมชนมีการปล่อยสัตว์น้ำกลับคืนสู่ท้องทะเลนะคะ ไปมากกว่า เจ็ดพันเก้าร้อย ล้านตัวค่ะ นับเป็นอีกความสำเร็จของเครือในการร่วมส่งเสริมและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลที่ยั่งยืน รวมทั้งยังช่วยสร้างความเข้มแข็งและความมั่นคงทางด้านรายได้ให้กับชุมชนประมงไทย ซึ่งปัจจุบันมีการใช้อย่างแพร่หลายค่ะ ในชุมชนประมงตลอดแนวชายฝั่งของประเทศไทยค่ะ
นอกจากนี้เครือเจริญโภคภัณฑ์ยังได้ส่งต่อความยั่งยืนทางทะเลสู่สากลไปยังมาเลเซียด้วยค่ะ ซึ่งดร.อาทิตย์อัศวานันท์ผู้บริหารสำนักบริหารความยั่งยืนธรรมาภิบาล เครือเจริญโภคภัณฑ์ และนางสาวอรดาวงศ์อภัยวิทย์รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาความยั่งยืน ภาคกิจกรรมสัมพันธ์ และการศึกษาสำนักบริหารความยั่งยืนธรรมาภิบาล และสื่อสารองค์กร เครือเจริญโภคภัณฑ์พร้อมด้วยผู้บริหารทีมชุมชนสัมพันธ์ ส่งมอบ Seaco Incubator นวัตกรรมธนาคารสัตว์น้ำระบบอัตโนมัติ โดยมีผู้แทนรัฐบาลมาเลเซีย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษา และรองอธิการบดี มหาวิทยาลัยตรังกานู หรือ ยู เอ็ม ที รับมอบค่ะ พบกันใหม่ในตอนหน้า มาร่วมอนุรักษ์ท้องทะเลไทย ผนึกพลังชุมชนสู่การสร้างอาชีพที่เข้มแข็งและยั่งยืนไปกับเรา SOS Save Our Seas